นานมาแล้ว เป็นเรื่องเล่าสมัยหลังพุทธกาลใหม่ๆณใจกลางป่าดิบ อันเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านป่าทั่วไป เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบไม่น้อย กับเหล่าชุมชน ซึ่งกระจายตัวกันอยู่ตามหุบและตีนเขา เมื่อปรากฏปีศาจออกอาละวาด คาบเอาคนไปกินแทบไม่เว้นวัน ชาวชุมชนที่เหลือทุกหมู่บ้าน รวมตัวกันและเริ่มอพยพออกจากพื้นที่ จากดงดิบสู่ป่าโปร่งซึ่งอยู่ไกลออกไปด้วยความหวังที่ว่าจะรอดพ้นจากเงื้อมมือของปีศาจร้าย ที่ยังเฝ้าติดตามโฉบคนในคาราวานไปกินอยู่ไม่หยุด กระทั่งระหว่างทาง พบคณะของนักบวชหนุ่มห่มผ้าเหลืองผ่านมา แล้วได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านกลุ่มนั้น จึงยื่นมือเข้ามาช่วย ด้วยการเสกหินใหญ่ให้กลายเป็นองค์พระหันหน้าเข้าหาดงลึกในช่วงคอคอด เพื่อให้ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระ สะกดกักขังปีศาจร้ายเอาไว้ มันได้ผล ชาวบ้านกลุ่มที่ยังรอดตาย และก่อตั้งหมู่บ้านขึ้นในชายดงแห่งนั้นด้วยคณะนักบวชย้ำเตือนว่าทุกปีในวันนี้ จะถือเป็นวันครบรอบที่จะต้องเลี้ยงดง กล่าวคือต้องมีการจุดธูปเทียน กราบไหว้บูชาองค์พระที่สร้างขึ้นจากหินเพื่อให้ความเข้มขลังทนอยู่ต่อไป หมู่บ้านที่ว่า ชื่อว่าบ้านชายดง นับแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนั่นเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบัน บนถนนลาดยางขนาดความกว้างสองเลน ที่ขนาบข้างด้วยผืนนา นับหลายร้อยไร่ทั้งสองฝั่ง รถกระบะสีดำ ขับนำหน้ารถตำรวจด้วยความเร็วสูง และที่ตามหลังมาคือรถตำรวจอีก สามสี่ คัน ที่กำลังไล่บี้ทั้งคู่ นอกจากเท้าของพลขับทั้งสองฝ่ายที่เหยียบคันเร่ง สายตามองหาเส้นทาง มือคอยบังคับพวงมาลัยแล้ว เพื่อนพ้องยังต้องคอยสาดกระสุนใส่ไปพลาง ต้นเหตุคือกลุ่มโจรที่มีผู้นำนามว่า ไอ้สายหรือเสือสายโจรรุ่นใหม่ ทว่ากลับมีทุกอย่างเช่นเดียวกับพวกลายคราม มีคาถาอาคมสั่งสมลูกน้องเอาไว้นับสิบ ก่อเหตุปล้นร้านทองในตัวจังหวัด สังหารเจ้าหน้าที่แล้ว ยังขโมยรถตำรวจหนีมา แน่นอนว่าเมื่อได้รับแจ้งเหตุ ตำรวจทุกกรมกองซึ่งสะดวกไล่ตาม และอยู่ในระหว่างพื้นที่ย่อมผนึกกำลังกัน เพียงแค่สังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ถือว่าหยามหน้ากันพอแรงนี่ยังชิงรถราชการ ที่ยังมีเจ้าหน้าที่พนักงานถูกจับเป็นตัวประกันอยู่หนีมาอีก หากจับมันไม่ได้ รับรองว่าได้ขายหน้าขึ้นไปอีก พี่สาย ข้างหน้าเป็นทางแยกเอายังไงดีพี่ ไอ้ธง สมุนมือขวาและรับหน้าที่พลขับตะโกนถาม อีกไม่กี่ร้อยเมตรจะถึงทางแยกที่ว่า ฉะนั้นการตัดสินใจ ต้องมาถึงมันอย่างเร่งด่วน หักซ้ายเข้าไปเลย ไอ้สายสั่งครั้นแล้วจึงฉวยเอาวิทยุที่สมุนระดับมือขวามือซ้าย และลองลงไปมีกันแทบทุกคน ข่ายตำรวจเวรนั่นทิ้งเสีย สิ้นเสียงคำสั่งตำรวจชั้นผู้น้อย ซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในรถคันที่สองมีอันตาเหลือกลานเขาได้ยินชัดเจน ฆ่าไอ้ตำรวจเวรนั้นทิ้งเสีย จะหมายถึงใครได้อีกเล่า ในเมื่อบนรถตำรวจ ที่พวกโจรอย่างไอ้สายชิงมา มีตนอยู่เพียงผู้เดียว ภาพทุกอย่างทุกเหตุการณ์ผ่านไปอย่างเชื่องช้าราวกับเจ้าผู้ครองวาระสุดท้ายของมนุษย์ สนุกสนานนัก กับการทรมานใจคนกำลังจะตาย ปืนในมือของสมุน ซึ่งเขาเองก็รู้ว่ามันชื่อไอ้ก้อน โม่ค่อยๆหมุน เมื่อมันใช้หัวแม่มือรั้งนกปืนให้ง้างค้างเตรียมกระแทกเข็มแทงชนวน ขณะเดียวกันปากกระบอกปืน ซึ่งในยามนี้ราวกับรูใหญ่เท่าบ่อน้ำค่อยๆเคลื่อนตัวจากตำแหน่งเดิม มายังหน้าผากของเขา นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่จำได้ กระสุนขนาดจุดสามห้าเจ็ดที่ถูกยิงในระยะประชิดระเบิดกะโหลกส่วนบนเสียไม่มีชิ้นดี จากนั้นไอ้ก้อน ก็เปิดประตูรถที่กำลังวิ่ง แล้วถีบทั้งร่างไร้วิญญาณให้กลิ้งไปกับแรงเหวี่ยงตามถนนมันได้ผล รถตำรวจหลายคันที่ตามมาต่างหักซ้ายหักขวาและชะงักอยู่ตรงนั้น เว้นก็แต่รถคันหนึ่งซึ่งภายในมีผู้กองคมสันหมวดชาตรีจ่าสมบูรณ์และจ่าเสถียร สี่นายตำรวจหนุ่มที่เรียกว่าฝีมือฉกาจ ผู้ร้ายหน้าไหนก็ต้องเกรงหากได้ยินชื่อพวกเขา จ่าเสถียรผู้บ้าบินรับหน้าที่พลขับ หักพวงมาลัยอย่างชำนาญ หลบรถและกลุ่มตำรวจไต่ไหลทางที่ยังผลให้รถตะแคงต่อด้วยการวิ่งสองล้อร่วม สองสามร้อย เมตรก่อนจะหักพวงมาลัยกลับมาวิ่งบนถนน และเลี้ยวซ้ายตามคณะของไอ้สายไปติดๆบ้าเอ้ย ถ้าขับพี่อะไรของมันวะนั่น พี่สาย ไอ้พวกผู้กองมันตามมาติดๆเลยพี่ ไอ้ก้อนวิทยุแจ้งหัวหน้าเสียงสั่นหน้าตื่น มันตามมาพวกมึงก็ยิงใส่มันเลยสิบอกกูหาหอกอะไร ไอ้สายตะคอกผ่านวิทยุนั่นเองไอ้ก้อนซึ่งตลอดเวลานับแต่เป็นโจรมาทำตามคำสั่งมาตลอด จึงตบไหล่ลูกน้องเพื่อให้สัญญาณ ไอ้ลูกน้องคนที่ว่าก็พยักหน้าด้วยความมั่นใจ ค่อยๆโผล่ตัวออกทางหน้าต่างรถแต่แล้วยังไม่ทันที่จะยกปืนขึ้นเล็งกระสุนจากปากกระบอกปืนหมวดชาตรีซึ่งยิงด้วยอาคมส่งผลให้เป็นวิถีโค้งเจาะเข้าขมับด้านขวาและคาอยู่ในสมอง แน่นอนว่าทุกความเคลื่อนไหว และลมหายใจของสมุนโง่ผู้นั้นยุติลง ร่างไร้วิญญาณของมันตัวพับห้อย และแกว่งตามแรงลมและการเคลื่อนไหวของรถ ปล่อยเลือดไหลกระเซ็นเป็นทางดูแล้วน่าอนาถนัก ผู้ใหญ่ มันมุ่งหน้าไปทางบ้านชายดงแล้ว ผู้กองคมสันวิทยุบอกผู้ใหญ่เทือง ซึ่งรู้จักกันดีในย่านนี้ในฉายาผู้ใหญ่หนังเหนียว อีกฝ่ายตอบรับ ครั้นแล้วจึงเร่งประกาศเสียงตามสาย ให้ชาวบ้านหลบเข้าที่กำบัง กำลังที่โจรร้ายมุ่งหน้าผ่านหมู่บ้าน จุดหมายปลายทางนั้นไม่ต้องสงสัย มันตั้งใจจะหนีเข้าดง เพื่อข้ามผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน ไม่นานเป้าหมายก็ขับผ่ากลางหมู่บ้านตรงไปยังดงใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่ต้องห้าม ที่คนพื้นถิ่นต่างรู้กัน คล้อยหลังจากรถคนร้ายผ่านไป ผู้ใหญ่เทืองพร้อมลูกซองเดียวและเข็มขัดกระสุนก็ออกมายืนรอคณะผู้กองคมสันยังหน้าที่ทำการ ครู่เดียวรถตำรวจที่สภาพบอกชัดเลยว่าถูกใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันก็แล่นเข้ามาชะลอพร้อมกับประตูเปิดค้าง ผู้ใหญ่เทืองรอจังหวะ แล้วกระโจนขึ้นโดยที่รถยังไม่จอดสนิทดี ห้ามเกินไปแล้วลุง จ่าเสถียรคำรามพลางยิ้มก่อนกระทืบเท้ากดคันเร่งจนมิด ยังผลให้ล้อฟรีครูดกับถนนอยู่ครู่จนควันขึ้นแล้วจึงพุ่งทะยานตามคนร้ายที่ทิ้งห่างไปมากแล้ว ไม่ต้องกังวลไปคุณตำรวจ ถ้ามันไปถึงดงนั่นก็รอดยากแล้วล่ะ ผู้ใหญ่เทืองว่า ได้ที่ไหนเล่าผู้ใหญ่ พ้นดงนั้นไป ก็ข้ามน้ำพม่าได้สบาย หากปล่อยจนถึงตอนนั้น เราจะควานหาตัวมันอีกไม่ง่ายแน่ๆ เชื่อผมเถอะผู้กอง ดงนั้นหากผ่านไปได้ง่ายๆ คงไม่ได้ชื่อว่าดงสางหมอบหรอก ผู้ใหญ่เทืองว่า น้ำเสียงของผู้นำหมู่บ้านชายดงดูมั่นใจในความอาถรรพ์ของดงแห่งนั้นเสียเหลือเกินจริงอยู่เองว่าชื่อเสียงของดงสางหมอบ ขจรกระจายไปไกลทั่วทั้งจังหวัด หรือต่อให้เป็นพื้นที่ใกล้เคียง ในฐานะดงอาถรรพ์อย่างสมบูรณ์ ไม่เคยมีใครเข้าไปแล้วได้กลับออกมา หรือหลุดลอดไปถึงชายขอบซึ่งเป็นหาดหินทราย ลาบลู่ลำน้ำที่ล้อมดงเอาไว้ ซึ่งอีกฝั่งคือพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน หากแต่อะไรจะรับประกันได้ว่าคราวนี้ กลุ่มของไอ้สายจะไม่สามารถแหกดงนั้นออกไปได้ ในเมื่อที่คุมขังอย่างเรือนจำพิเศษ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งโครงสร้างมีมวลสารอาถรรพ์ สำยังมีทั้งพระทั้งพราหมณ์ลงอักขระสำหรับสะกดอาคมของผู้ต้องขังเอาไว้ มันยังแหกออกมาได้กับแค่ดงอาถรรพ์ที่มีเพียงเรื่องเล่าส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นนี้คณะของผู้กองคมสันไม่ใครจะวางใจเท่าใดนัก ถัดออกจากหมู่บ้าน จะเป็นถนนดินแดงที่ล้อมสองฝั่งด้วยไม้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นตะเคียนตาลสมพง แซมด้วยไม้เล็ก จนมองแล้วราวกับเป็นรั้วส่วนตัวที่ทอดยาวสู่ดงทึบ คณะของไอ้สาย ชิ่งโค่นไม้เท่าที่จะโค่นได้ ขวางทางรถเอาไว้ นั่นจึงทำให้ผู้กองคมสันและคนอื่นๆ จำต้องติดตามต่อด้วยการเดินเท้า ดีหน่อยว่าตำแหน่งที่ถูกหยุดไว้นั้นไม่ไกลมากนัก มองเห็นชายดงทึบ อยู่ห่างไปไม่เกินสิบนาทีหากใช้รถ และแสงสะท้อนจากกระจกซึ่งกลุ่มของไอ้สาย พยายามจอดซุ่มเอาไว้ยังจุดที่ทึบที่สุดแต่ว่าก็ไม่พ้นจึงทำให้รู้ตำแหน่งของพวกมันได้ง่าย จังหวะที่ผู้กองคมสันยักแย่ยักยัน ข้ามไม้ใหญ่ที่ถูกโค่นขวางเอาไว้ราวป่าชั้นนอก พลันก็อุบัติเสียงปืนขึ้นและเนื้อไม้ห่างจากต้นขาราวฝ่ามือพลันมีอันแตกกระจาย ร้อนถึงหมวดชาตรีต้องเข้ามากระชากคอเสื้อให้หงายหลังกลับเข้าที่กำบัง พร้อมตวาดด่าชนิดไม่สนใจชั้นยศ นั่นก็ด้วยทั้งสี่หนุ่มตำรวจ แม้จะอายุต่างกันทว่าพวกเขาก็เป็นเพื่อนรักร่วมสาบาน มึงนี่ก็ไม่รู้จักระวังเลยนะไอ้ห่า รอดชีวิตจนเป็นผู้กองได้ยังไงวะ ขณะเดียวกันกลุ่มคนร้ายที่นอกจากสามหัวโจกอย่างไอ้สายไอ้ธงไอ้ก้อนแล้ว ยังเหลือสมุนที่นั่งอัดกันอยู่ในรถสองคันรวมกันอยู่ร่วมสิบชีวิต ต่างสาดหากระสุนใส่จนเนื้อไม้แตกเป็นฝุ่นผงไปทั่วบริเวณ และมันเป็นจังหวะเดียวกันกับกำลังเสริมนอกจากตำรวจกลุ่มแรกที่ไล่ตามมาสมทบพอดี ผู้กองคมสันจึงสั่งการผ่านวิทยุให้กระจายกำลังล้อมทางออกเอาไว้ อย่างน้อยก็บีบให้มันกระจุกรวมกัน อยู่แต่ในเขตดงเท่านั้นแม้จะเสี่ยงที่ไอ้สายจะพาลูกน้องฝ่าอาถรรพ์ของดงสางหมอบเข้าไป แต่อย่างน้อยก็ปิดทางออกฝั่งนี้ที่เรียกว่าง่ายและปลอดภัยหากจะใช้หลบหนีเอาไว้ก่อนนั่นคือทางเลือกที่ผุดขึ้นในสมองเพียงทางเดียวในยามนี้ นับแต่บ่ายจนโพลเพลเสียงปืนจากทั้งสองฝ่าย ที่พยายามสังหารฝั่งตรงข้ามให้ได้ก็แผดลั่นเป็นระยะ ขณะเดียวกันผู้กองคมสัน และเพื่อนสนิทอีกสามรวมถึงผู้ใหญ่เทืองพยายามคืบคลานตามสุมทุมพุ่มไม้เพื่อเข้าใกล้ แต่ขับถูกตึงเอาไว้ด้วยลูกปืนราวกับคนยิงมองเห็นพวกเขาได้อย่างชัดเจน สามครั้งในระยะเวลาห่างกันที่หมวดชาตรีต้องคมกระสุนเข้าที่กลางอกและท้องเล่นเอาเจ็บจุกไปชั่วขณะ หากไม่ใช่เพราะหนึ่งในอักขระเรียกยัน จากสำนักของอาจารย์หมูที่ดำเป็นปื้นเต็มแผงหลังช่วยเอาไว้ เขาคงสิ้นชื่อตั้งแต่นัดแรก ที่หัวกระสุนทิ่มเข้าแผงอก ในตำแหน่งหัวใจพอดิบพอดีไปแล้ว การปิดล้อมยังคงดำเนินต่อไป ความมั่นใจว่าคนร้ายยังคงอยู่ คือการยิงสวนกลับมาเป็นระยะ และสาเหตุที่ทำให้ตำรวจได้แต่ปิดล้อม นั่นก็ด้วยชัยภูมิที่พวกไอ้สายเลือกเป็นต่อกว่าอย่างเห็นได้ชัด ทั้งผืนป่าที่พวกมันสามารถเลือกเอาเป็นที่กำบังได้ ระดับความสูงของพื้นที่ ซึ่งไม่ว่าตำรวจจะกระดืบคืบคลานเข้าไปอย่างไร พวกมันก็ต้องเห็นนั่น ยังผลให้เหล่าเจ้าหน้าที่ทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ ผู้กองครับผู้กอง ผู้การเรียกหาครับด่วนเลยครับ ตำรวจนายหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบมาบอกขณะที่ผู้กองคมสันและคนอื่นๆกำลังวางแผนหาทางเข้าไป ด้วยกังวลว่าไอ้สายจะหาทางหนีไปได้และคราวนี้จะจับตัวไม่ได้อีกณรถจี๊ปหัวกบผู้การสมพงษ์ นายตำรวจใหญ่ที่เพิ่งมาประจำการได้ ยังไม่ครบอาทิตย์ดีแต่ไร้ไมตรีจิตกับลูกน้อง ผูกมิตรกับตำรวจชั้นผู้น้อยแทบไม่ได้เลย โดยเฉพาะทีมของผู้กองคมสัน ที่ทำการใดๆอย่างเด็ดขาด ทว่าถูกมองว่าข้ามหน้าข้ามตา ที่ตรงนั้นยังมีตำรวจอีกสองสามนาย ซึ่งก็แสดงสีหน้าไม่ชอบใจ กับการต้องมาฟังการพ่นน้ำลาย ที่มีเพียงทฤษฎีของผู้นำคนนี้แต่ทำอะไรไม่ได้ นอกจากยืนล้อมรถ ซึ่งมีแผนที่กลางอยู่เมื่อเจ้าตัวไปถึง ตำรวจคนอื่นๆหลีกทางให้ เพื่อให้เขาเข้าไปร่วมวางแผนในครั้งนี้ด้วย ขณะเดียวกัน ฝั่งของไอ้สาย ซึ่งนับว่าได้เปรียบกับการวางแผนสำหรับการหลบหนีเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าพวกมันไม่เหลือทางอื่นนอกจากเร้นกายหายเข้าไปในดงด้านหลังทว่า ในกลุ่มของพวกมัน มีสมุนสองสามคนที่เคยได้ยินตำนานเก่าแก่ ของดงไม้อันเป็นอุปสรรคเดียวที่กั้นพวกมันกับลำน้ำสายไม่เล็กไม่ใหญ่ ที่จะนำไปสู่ชายแดนของเพื่อนบ้านที่นั่น พวกพ้องอีกกลุ่มหนึ่งของไอ้สาย เตรียมการรอรับตัวอยู่ก่อนแล้ว ติดก็แต่พวกมันและทองคำอีกหกกระเป๋าใหญ่ ยังไปไม่ถึงเท่านั้น แต่พี่สาย ในดงนั่นเขาว่ามีผีนะพี่ ไอ้สร้อยสมุนปลายแถวของมันค้าน มึงอยู่กับกูมากี่ปี ปล้นด้วยกันมากี่ครั้ง เห็นคาตามากี่หนในความเก่งกาจของกู จะมากลัวหาอะไรกับเรื่องเล่าเก่าๆนั้นวะ ไอ้สายตวาด ครั้นแล้วจึงเริ่มแผนการหนีทันที ชั้นแรกคือให้สมุนปลายแถวสี่คนกระจายตัวกันและคอยยิงใส่ตำรวจเป็นระยะเพื่อสร้างสถานการณ์หลอกล่อว่า พวกมันยังยึดเอาที่มั่นจุดนี้อยู่ส่วนไอ้สายกับสมุนที่เหลือโดยรวมไอ้ก้อนซึ่งอาสาจะอยู่กับสีสมุน กฎเหล็กของกลุ่มโจรไอ้สาย คือหากไม่ใช่ว่าเป็นศพไปแล้ว พวกมันจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและเมื่อกลุ่มไอ้สายล่วงหน้าไปไกล พอให้เสียงปืนดังแผ่วๆมันจะให้สัญญาณ แล้วจากนั้นไอ้ก้อนและสมุนที่เหลือค่อยตามเข้าไป จุดหมายแรกที่พวกมันจะเร้นกายเข้าไปหลบ คือดงพระ ซึ่งห่างจากจุดที่ตำรวจปิดล้อมราวครึ่งกิโล การตามรอยนั้นไม่ใช่เรื่องยากเพราะทั้งไอ้สายไอ้ก้อนและไอ้ธง รวมถึงสมุนอีกหลายคนเคยเป็นทหารพรานมาก่อน เมื่อนัดแนะกันเป็นที่เรียบร้อย ไอ้สายจึงนำลูกน้องกลุ่มแรก เร้นกายฝ่าความมืดตรงไปยังดงพระทันที ตลอดทางที่พวกมันเร่งย่างเท้าเข้าไป มืดมิดสนิทและระงมไปด้วยเสียงแมลงกลางคืน สิ่งหนึ่งที่อดีตทหารพรานผู้นั้น ผันตัวเองมาเป็นโจรสัมผัสได้ คือบรรยากาศรอบกาย อึดอัดและวังเวงเกินกว่าจะเรียกว่าบริเวณชายดง จากประสบการณ์ของผู้ที่กินนอนกลางป่าเป็นส่วนใหญ่ ของเวลาชีวิตที่เสียไป ทุกๆก้าวที่เหยียบใบไม้ ทุกๆไม้ใหญ่และน้อยที่ผ่านตา ทุกๆมวลอากาศที่หายใจเข้าออก ให้ความรู้สึกไม่ต่างกับ กำลังเดินอยู่ท่ามกลางดงดิบที่ลึกสุดกู ลึกอย่างที่ไม่มีมนุษย์คนใด เคยผ่านเข้าไปได้ก็ไม่ปาน ไม่นาน องค์พระสีขาวมนพลันปรากฏขึ้นไม่ไกลนัก ไอ้สายกระชากปืนพกประจำตัวขึ้น ยิงขึ้นฟ้าสองนัด คันนี้ให้ไม่ห่างหรือถี่จนเกินไป เพื่อเป็นการบอกให้สมุนที่เหลือตามมา จากนั้น ต่างคนต่างกระจายตัวกันหาที่ซ่อน จนกว่าจะรวมตัวกันอีกครั้ง เมื่อคณะของไอ้ก้อนตามมาถึง ใช้เวลาไม่นานอย่างที่คาดเอาไว้ กลุ่มคนพร้อมเสียงสาวเท้าลุยหญ้าพลันแว่วให้ได้ยิน ไอ้สายผิวปากเป็นจังหวะ ทันทีนั้นเสียงฝีเท้าก็หยุด และตามด้วยเสียงผิวปากตอบ นั่นเองคณะของไอ้สายจึงรวมตัวกันครบอีกครั้ง เอายังไงต่อพี่ พักที่นี่หรือไปต่อ ไอ้ก้อนถาม กลางคืนเราจะลุยฝ่าไป เช้ามืดค่อยหาที่หลบแล้วหลับพัก ไอ้สายว่าแล้วจึงให้สัญญาณเดินหน้าต่อในทันที ขณะเดียวกันเองก็สัมผัสได้ว่า ทันทีที่ล่วงพ้นแถวพระพุทธรูปหินแรงกดดันจากบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่ในดงลึกลับนี้มาก่อนพลันโผล่มาต้อนรับ ตัวมันเองก็ใช่จะเป็นโจรกระจอก พระคาถาคุ้มภัย พ่นปลุกเสกคุ้มกายทั้งมันและสมุนตามด้วยพระคาถาข่มป่าซึ่งเคยใช้ได้ผลเสมอ เมื่อเราเป็นทหารพราน แน่นอนว่าครั้งนี้เองก็เช่นกัน ทันทีที่สิ้นคาบแล้วไอ้สายพ่นพรวดออกไป แรงกดดันที่ว่าพลันหายไปในทันที นั่นชัดเจนเลยว่า ผู้ที่จับจ้องพวกมันด้วยจิตมุ่งร้ายมาตลอด สำเนียกได้ว่าหากเข้าใกล้กว่านี้ไอ้สายจะจัดการสยบมันตามสัญชาตญาณทันที พี่สาย รู้สึกได้ใช่ไหมพี่ ไอ้ธงถามเนื่องจากสักระยะหนึ่งมาแล้วที่มันมองเห็นเงาวูบไหวของมนุษย์ หากแต่เคลื่อนที่เร็วเกินกว่าจะมีมนุษย์คนใดทำได้ และยังมีกลิ่นอายสาบสางชวนคลื่นเหียนโชยมาให้สัมผัสเป็นระยะ แม้แต่โจรที่ฆ่าคนมาแล้วไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อย ซึ่งเป็นเจ้าทรัพย์และเจ้าหน้าที่ ยังอดโอดครวญในใจไม่ได้ว่าป่าแห่งนี้ น่ากลัวกว่าทุกทุกที่ที่มันเคยไป อืมนิ่งไว้ มันแค่พยายามหลอกให้เราตกใจแล้วกลัวเท่านั้น ไอ้สายว่าครั้นแล้วก็เดินมุ่งหน้าลุยป่าต่อไป โดยมีแสงจันทร์แทนไฟฉายในการส่องทาง บางช่วงบางตอนต้องถลายลงไปในร่องห้วย ที่มีน้ำเพียงครึ่งเข่า ทว่าตลิ่งทั้งสองฝั่งสูงปานตึกสองชั้น บางช่วงบางตอนตะเกียกตะกาย ปีนป่ายขึ้นเนินชันแสนชัน และลื่นไปด้วยน้ำค้างที่พรมผิวดินและยอดหญ้าเพราะไม่มีทางอื่นขณะเดียวกัน การรบกวนจากบางอย่างทั้งภาพและเสียงก็ยังคงความต่อเนื่องเอาไว้ไม่มีขาดตอน กับไอ้สาย สองลูกน้องคนสนิทและสมุนบางคนที่พอมีอาคม และของดีติดตัวอยู่บ้างนั้นไม่เท่าไหร่ แต่กับพวกที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากตะกรุดและพระเครื่อง ซึ่งก็ห้อยคอเอาไว้เพื่อให้ดูเข้มดูขึงขัง ทว่าไม่มีฤทธิ์เดชใดๆป้องกันอันตรายไม่ได้ เป็นขวัญและกำลังใจให้ตัวเองยังไม่ได้ด้วยซ้ำ กับสมุนพวกนี้สติใกล้แตกเป็นเสียงๆอยู่ร่ำร่อ สะดุ้งทุกครั้งที่มีเสียงแสกสาก หรือเงาวูบไหว ไม่ว่าจะเกิดจากสิ่งเร้นลับหรือสัตว์ป่าที่หากินกลางป่าทั่วไป กระทั่งเที่ยงคืนเศษ ไอ้สายคณีว่า อยู่ห่างจากการตามล่าของตำรวจพอสมควร อีกทั้งหากยังเดินต่อไป โดยมีคนจิตใจไม่มั่นคงร่วมด้วย มีแต่เสียกับเสีย เอาล่ะ พักกันที่นี่ก่อน ไอ้สายสั่ง แน่นอนว่าไอ้ธง ซึ่งเป็นพวกที่หัวคิดและขี้ระแวงต้องแย้งแต่ก็ได้เหตุผลที่ว่า ตลอดทางที่เดินมาทุกคนพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ ทั้งระยะห่างและช่วงเวลา ไอ้สายมั่นใจต่อให้สายของวันพรุ่งนี้ตำรวจก็ไม่มีทางตามกลิ่นพวกมันจนเจอ แต่มันมีไอ้ผู้กองคมสันกับพวกมาด้วยนะพี่สาย ไอ้ธงแย้งอีก ไอ้พวกขานี่มันร้ายพี่ก็รู้ อะไรที่มันมีกูก็มี มึงจะกลัวทำซากอะไรวะ ก็ถ้าดีขนาดนั้น แล้วจะพากันหนีหัวซุกหัวซุนทำซากอะไรวะ ไอ้ธงค้านในใจถึงอย่างนั้นสายตาที่หันขอบมาจ้องเขม็งของหัวหน้าก็ทำให้มันรู้ว่า ไอ้ที่ก้องอยู่ในใจมันทุกประโยค ลูกพี่มันก็ได้ยินด้วยเช่นกัน ไอ้สายเป็นจอมโจรที่มีอาคมสูงทางตำรวจจึงเรียกมันว่าโจรหลงยุคเพราะยังใช้คำนำหน้าว่าเสือทว่าความสามารถของมัน ก็อยู่ในระดับเสือดังๆรุ่นเก่าจริง ดังนั้น แม้จะตั้งฉายาถูกเหยียดหยามไอ้สาย แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับมันเข้าจริงๆตำรวจทั้งหลายก็หัวเราะไม่ออก ครั้งเดียวที่มันถูกขังคือก่อนจะแหกคุกอาคมออกมาปล้นทอง ซึ่งผู้ที่สามารถสยบมันได้ ก็เป็นตำรวจที่มีอาคมเช่นกันและต้องแลกด้วยการเลื่อนหกขั้นห้าชั้นยศ กับพวงหรีดไว้อะไรข้างลง สุดท้ายมันก็แหกกรงออกมาได้ และก่อคดีอุอาจด้วยการปล้นร้านทองขนาดใหญ่ที่สุดในตัวจังหวัดกลางวันแสกๆซ้ำยังแหวกวงล้อมของตำรวจ และหนีมาถึงกลางดงลึกแห่งนี้ได้ กับโจรอย่างไอ้สาย หากไปเรียกว่าเก่งก็สุดจะหาคำใดมาอ้างแล้ว ฉันขอโทษ ไอ้ธงเสียงแห้งก้มหน้าต่ำ ไม่เป็นไรกูเข้าใจ แต่ไอ้ธงมึงฟังไว้นะ พวกมึงทุกคนก็ด้วย อยู่กับกูอย่ากลัว ตราบที่พวกมึงไม่ทำให้ตัวเองตาย กูจะไม่ปล่อยให้ใครหรืออะไร มาทำอันตรายพวกมึงได้เด็ดขาด และเพื่อเป็นการย้ำเตือนความมั่นใจ ให้ลูกน้องทุกคนเชื่อมั่นไอ้สาย ลุกขึ้นชักมีดซุยโบราณออกจากฝัก ที่ก็ทำจากเนื้อไม้เก่าและยังเป็นไม้อาถรรพ์ บากต้นไม้ทั้งแปดทิศพร้อมว่าคาถา ต่อด้วยการใช้ปลายมีด ลากเส้นเป็นวงกลมขนาดใหญ่ พอให้ช้างทั้งตัวนอนได้สบาย สิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาลูกน้อง ทั้งที่มีและไม่มีอาคมหรือรอบกาย บนพื้นมีวงกลมไฟสีแดงเพลิงพะเนียง แตกเปรี้ยเป็นระยะส่วนบนอากาศมีอักขระเลขยันต์ที่หากคนที่มีองค์ความรู้จะทราบทันทีว่านั่นคือยันแปดทิศปรากฏขึ้นทั้งแปดด้าน ด้วยปราการอาคมทั้งสองชั้นนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจพูดผีนางไพร สัตว์ร้ายไปจนอาถรรพ์ใดๆก็ตาม ไม่มีทางฝ่าเข้ามาได้ที่สำคัญ ด้วยอาคมที่ไอ้สาย เก่งกาจจนสามารถคิดค้นขึ้นเองนี้ ผนวกเข้ากับมนต์นารายณ์ปิดทวาร มนุษย์ที่ไม่มีอาคมสูงส่งหรือแกร่งพอ จะมองไม่เห็นพวกมัน แม้จะเป็นประเภทเดียวกันกับอาคมพรางตา หากแต่ว่าร้ายกาจกว่ากันหลายสิบเท่าตัวนัก ด้วยความคุ้นชินจากการที่อยู่ร่วมกันมานานเมื่อเห็นอาการเช่นนั้นของลูกพี่ สองลูกน้องคนสนิทอย่างไอ้ก้อนและไอ้ธงไม่รอช้าเร่งล้วงเอาบางอย่างออกมาจากย่าม มันคือถุงไทยสีมนบรรจุของชิ้นเล็กๆอยู่ด้านใน มากน้อยมีเพียงมันทั้งคู่เท่านั้นที่รู้ ต่างคนต่างหยิบออกมาชิ้นหนึ่งถอนหญ้าใต้เขา คะเนเอากอที่มีใบยาวมากพอจากนั้นก็เร่งสานมันจนมีลักษณะรูปร่างคล้ายคน โดยมีวัตถุปริศนาชิ้นเล็กๆอยู่ภายใน เสกเป่าคาถาแล้วขว้างออกไปนอกวงล้อมกำแพงอาคม ทันทีนั่นเอง บังเกิดเป็นร่างของทหารสองนายในสภาพซากผี เดินถือปืนลาดตระเวนสวนกันไปมา และดูท่าว่าจะเป็นเช่นนี้ตลอดทั้งคืน เพียงเท่านี้ พวกมึงก็ก่อไฟแล้วนอนอุตูได้ จนถึงสายโด่งโน่นก็ไม่มีใครว่า ไอ้สายว่า ครั้นแล้วก็ทรุดตัวลงนั่งทำสมาธิ ฝ่ายลูกน้องที่เมื่อแรกคู่ ยังหวั่นใจสถานว่าไปเสียทุกย่างก้าว อยู่ไม่อยู่พลันบังเกิดอาการง่วงเหงาหาวอด เอนตัวลงนอน และหลับไหลแทบจะในทันทีไอ้ก้อน ลดมือที่อยู่ในลักษณะกำปั้นหลวมๆจ่อปากลง คาถากล่อมนางนอนเสกเป่าใส่สมุนได้ผลแล้ว คราวนี้ก็ถึงคราวตนเองต้องนอนกันบ้าง ขณะเดียวกัน ฝ่ายเจ้าหน้าที่ หลังทิ้งเวลานานแล้วไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบว่าเหตุใดเสียงปืนของกลุ่มโจรจึงเงียบหายไป ไอ้ครั้นคนที่กล้าพอจะเข้าไป อย่างกลุ่มของผู้กองคมสัน ผู้การสมพงษ์ก็สั่งไม่ให้ย่างเท้าเข้าไปอีก ด้วยเกรงจะถูกกลุ่มโจรที่ยังซุ่มลอบยิง กระทั่งนายตำรวจที่เฝ้าระวัง ตามจุดสำคัญต่างๆ พากันรายงานผ่านวิทยุกลุ่มโจรของไอ้สาย หายไปจากที่มันแล้ว นั่นไงกูว่าแล้ว แม่งรอ รอรอรอ รอจนกว่าพวกหานั่นจะหายไปจนได้ ผู้กองคมสันสบถลั่น และจงใจให้ผู้การสมพงษ์ซึ่งยืนหน้าเสียอยู่ได้ยินชัดถนัดหูทั้งสองข้างก่อนหันไปสั่งการสามเพื่อนตำรวจ และเป่าร้องหาคนกล้าในหมู่ตำรวจและชาวบ้านลูกน้องผู้ใหญ่เทืองคืนนี้เวลานี้ เขาจะคุมกำลังบุกเข้าไป เพื่อควานหากลุ่มโจรของไอ้สายให้ได้ ใครกลัวตายก็ให้กลับบ้านไปนอนเสียนั่น ทำเอาผู้การสมพงษ์เคืองใจจนออกนอกหน้า หากแต่ตนเองไม่มีแผนใดที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว